โอเคก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่ผมไม่ Tangjai แล้วก็อยู่ในเกม Terraria อี พี ที่ เดี๋ยวเฟรมใจเย็น ใจเย็น อี พี ที่เท่าไหร่วะเออช่างมันเถอะวันนี้เราก็จะไปฆ่าบอส Skeleton Time นะครับผม เนี่ย เดี๋ยวถ้าฆ่าเสร็จปุ๊บ ก็ฟาร์มไปสักพักแล้วเราจะเข้าไปโหมด hard กันนะผม เพราะผมมีวูดโอเค หลังจากที่ ลงไปฟาร์มอย่างเหน็ดเหนื่อย ฟาร์มทั้งวี่ทั้งวันแล้วก็ได้ของมา ตอนนี้ผมก็พร้อมสุดๆแล้วนะผมที่จะไปฆ่าบอส Skeleton นะ แต่ตอนนี้เป็นตอนกลางคืนก็ถือว่าดีไหมดีนะ เพราะว่าจะได้เป็นการฆ่าบอสด้วยนะ เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ผมไปถึงก่อนนะครับผม โอเคแล้วก็มาถึงที่ได้ dungeon นะครับผม แต่รู้สึกว่าตอนนี้จะเป็นตอนเช้านะ เฮ้อเสียดายมากๆเลยนะครับผม ว่าผมไม่สามารถที่จะรับภารกิจมันได้นะ เป็นอะไรที่ไม่ค่อยรีสักเท่าไหร่ แต่ว่าผมก็ได้สร้างที่สู้บอสไปแล้วนะครับผม ซึ่งก็คอนเซ็ปต์เดิมอะ สร้างไงให้ดูพาที่สุด นี่ก็นั่นละ สร้างต่อเติมให้มันใหญ่ๆหน่อย ขัดหลังไว้เฮ้ย นี่ เดี๋ยว เราค่อยๆต่อเติมก่อนนะฮะ เพราะว่าผมนั้นได้เอาเตียงมาด้วย เนี่ย มันก็จะเป็นอะไร การที่ดีมาก มีดาบเลเซอร์ <laughs> เร็ว เออ มา เอาวางหินสิจ้า จากนั้นเราก็จะครับ ทำให้สองอัน แค่นี้ก็น่าจะเหลือเฟือ ไม่น่าเหลือเฟือละ อืม เอาเตียงวางไว้ save เนี่ย ปัญหาบ้าปัญหาบออะไรเนี่ย กด save บอได้ ถามว่างงไหม งงดิครับผม กด save ไม่ได้ เฮ้ย เซ็งเป็ด แล้วมันจะ save ยังไงนอ อืม ถือว่าอ้าวช่างมัน ช่างมัน ช่างมัน วางเต็มเป็นที่ระดับที่ประดับก่อนแล้วกัน อ่าฮะ แล้วเราก็จะคราฟ คราฟของ คราฟของกัน คราฟมาให้เยอะๆเลย <coughs> เฮ้ย นี่ครับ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  นี่ได้มาห้าอันละ ก็จะวางกันก่อนเลยนะฮะ เป็นช่วงเวลาที่เพลียที่สุดที่รู้จักมาเลย คือการวางที่สู้บอสเนี่ย สู้มันใกล้ๆแล้วกัน มันจะได้วางบล็อกได้ดีขึ้น จริงปะวะ ไม่น่าดีขึ้นนะเนี่ยอืม วางไป วางไป เอามาถึงละ ก็วางไฟ วาง วาง วางดิเฮ้ย วาง เออ มา เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยร่วงอีก โอ้ย รู้สึกไม่ค่อยสบาย ไม่ใช่ละ วางไว้ อืม อืม เฮ้ย วางสิ อ่า วางแล้ว มา วางไป วางไป วางไปถึงที่สุด โว้ย ล่วงอีก โอ้ ชีวิตดีดีล่วงได้ทุกวี่ทุกเวลา แน่แน่แน่ล่วงอย่างนี้เลยเนี่ยล่วงอย่างนี้แหละเนี่ยล่วงอย่างนี้แหละเฮ้ย ไม่ค่อยดีเลย ต้องรอตอนกลางคืนอีกเงย เฮ้ย เกลียดไว้ เกลียดอยู่ตรงนี้ตอนกลางคืน โอเคคบเพลิงหมดแล้ว แล้ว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 จะทำอะไรต่อดีท้อง ลงไปดันเจียนหรือไม่น่าได้ เอ๊ะ มา ขอมาเท่านี้ก่อน อืม ลงไป ปึ๊บ ฮึบ โอ้ยเจ็บ อืม ลงไปหาอะไรทำ ลงไปหาอะไรทำ โอ้ย งั้นเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ถึงตอนกลางคืนก่อนนะครับผม โอเคก็เข้ามาถึงตอนกลางคืนนะฮะ ผมสามารถเสกบอสได้เลยหนึ่งสองปุ้ม ฮึบปึ๊บปึ๊บอู้ย ไอไอบอสตัวนี้มันร้ายอู้ย โอ้ไม่โอ้โอ้อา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  ไม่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 แก แก โดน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 ลุมโดนลุมสูบว้าวว้าวว้าว เออ ฮึบเออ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  เออ ยิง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 โอ้ยยิงยิง ยิงยิงอ่ะฮะเฮ้ย เฮ้ยล่วงเฮ้ยเฮ้ย โอ้ โอ้ไม่โอ้โอ้ยเฮ้ยเคลียร์แขนไปแขนข้างหนึ่งแล้วนี่ โอ้ ออกไป เอออ้า เฮลเฮลอินทูไฮเฮลอืมอืมนี่นี่ อือ เข้ามาเลยเข้ามาเลยสิเข้ามานี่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 เนี่ยนี่ ฮึบปึ๊บปึ๊บ เออเออเออโอ้ยเจ็บ no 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 ดื่มดื่มมาโอ้ยโอ้ย ตีแรงตีแรงตีแรงเหรอตีแรงโอ้ยเจ็บ ไม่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  ไม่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 เอาเอาเอาเปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืน นี่เรือรถรัวๆครับเรือรถรัวๆ ตายซะ หยิบตายซะเจ้าบอสบ้า แกมัน อันตรายโอ้โห เฮ้ยตายแล้วตายแล้ว โอ้ หัวกะโหลกเอามาใส่เล่น เพื่ออะไรเนี่ย เพื่ออะไรวะ ดอกของนี้มันก็ได้เฮ้อนะ เฮ้ย อะไรวะ อะไรวะเนี่ย ดอกของยอดแย่ ยอด โอ้ยไปซอมบี้ออกไป เออ โอเคบอสแล้วเราก็ลงได้ดันเจียนได้ดิ อืม เก็บมาบุ๊กได้แต่บุ๊ก ขอสมุดพวกเวทไม่ได้เหรอเฮ้ยได้อะไรอะ อะไรวะ ลงไปปกติก็ได้มั้ง ค่อยๆลงไปค่อยๆลงไปไหลไหลปืดปืดไหลปืดปืด ค่อยๆลงไปก่อนเออ อะไรวะเนี่ย ของนี่มันมีดีบ้างไหมเนี่ยถามจริง มาแต่เดินเฮ้ยมันมีสองทางเราไปทางนี้ เฮ้ยอะไรอะกุญแจสีฟ้า งานกุญแจสีฟ้าพร้อมกับ ไม่รู้ไม่รู้เฮ้ยเจอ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 สิ่งมีชีวิตลึกลับว้าวว้าวว้าว โอ้ออกไปออกไปอีพอดับกุญแจไหมไม่ดับโอ้ย ดับกุญแจมันการกุญแจอ้าว อืมเฮ้ย เจ บี ซี อ้าวอย่างนี้ก็ดีเลยดิ คำมา เอามามา เอามาเลยเอามาเลย คำมาเยอะๆเลยนี่ซื้อไม่ได้ครับดิซื้อ โอ้ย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  อย่างนี้ก็อย่างนี้ก็ใช้ นี่ ใช้สลามให้เป็นประโยชน์ เอิ่ม ว่าจะมีของไหมจ๊ะโอ้ยเจ็บ โอ้ เออ โว้โว้โว้ยลุมลุมหัวลุมหัวอะลุม ลุมฉัน หยุดลุมฉันได้แล้ว พวกนี้มันร้ายจริง เฮ้ยเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วอืม ขอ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 ลูกขอคนแจเหอะ ขอคนขอคนขอคุณแจเหอะขอคุณขอคุณแจเหอะ ไอ้เนี่ย ไม่ไม่ไม่ เฮ้ยนี่นี่คนแจแล้วเดี๋ยวเป็นคนแจมันแล้ว ถือว่ายอดถือว่ายอดเยี่ยมยอดเยี่ยม นี่ที่มีเอ้ยมีโล่มีโล่มีโล่ ใส่ใส่จะใส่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  ใส่แต่ถุงมือแล้วกันนะ เก็บถุงมือเอาไว้ มันจะมีของมันจะมีของอยู่นี่มีโล่ ฉันมีโล่ ตามหาธนูต่อ เฮ้ยผมก็โหลดได้ ผมก็โหลดได้ได้ จะไปไหนเล่า อืม เออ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  ไม่มีของ drop เลย เบ้าไม่ไม่มีของ drop โอ้โอ้ โดนกับดักอีกอ่ะ ครับ เปิดเป็นครับ
กดครับโว้ย
เออเขาบอกว่าเขาเปิดเป็นอยู่
ไอ้ก็ stop คลิปไปก่อนฟัก
อืม เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมมาเป็น โอ้ กลับมาแล้วครับผมโอเคเนี่ยเปิดผมผมมือไปเปิดมาแล้วก็ได้ดาบนี่มา เนี่ย อืมอะไรวะชื่อดาบ ชื่อดาบ โอ้ย โอ้ยเกือบตายเกือบตายจริงๆกูตายมาแล้วรอบหนึ่ง ตังที่ฉันมีนั้นหายไปหมดเลยค่ะ เออสุดยอด ตังที่ฉันมีนี่คือแบบ ไร้ประโยชน์มูด้ามูด้ามูด้า มูด้ามูด้า เอ้ย ลงไปก่อนโอ้ อุ้ย อย่ามายุ่งกับฉัน คนมันน่ากลัว โอ้โหไม่ไหวไม่ไหววะไม่ไหวจริงๆนะตอนนี้ ผมโคตรไม่ไหวเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดหยุดหยุด หยุดเลยหยุดเลยหยุดเลยว่าแต่ทางที่ฉันลงไปที่ทางทางทางด้านบนไปเก็บของ ของไปเก็บของไปเก็บของไปเก็บของ ลงมาปุ๊บนี่คือชีพเป่ง ยึบ เดี๋ยวลงไปลงไปกัน ไม่ได้กันเถอะ โอ้อะไรเนี่ยอะไรนะ เฮ้ย เริ่ม เริ่มไม่ใช่แล้วเริ่มไม่โอ้โอ้ นี่ตาย เฮ้ย นี่ว่าตรงนี้ฉันตายอ่านี่เดี๋ยวตรงนี้บอกอ่าใช่ใช่ใช่ ไม่ใช่แหละแต่ตังที่ได้กลับมาก็น่าจะน้อยพอๆกัน ใช่โอ้ยตายโอ้ยเออจะตายตามแล้ว อีกรอบนึงจะตายอีกรอบนึง เอ้ยทำไมมันโอ้โห ชมดูเลือดนะผมท่านผู้ชม เฮ้ยอะไรนะอะไรนะโอ้อะไรโอ้อีกแล้ว ทำไมมันตายไปอย่างงี้เออไม่เออใช่ปล่อยปล่อยวางปล่อยปล่อยปล่อยวางไปนะ เดี๋ยวไปเดี๋ยวค่อยลงไปล้างเดี๋ยวค่อยลงไปชำระแค้น ก่อนอื่นขอไปเอาดาบมาก่อนอ่าถ้าจำไม่ผิดเราจะได้ไออันนี้มาแล้วนะ ขอไปเสกมิมิก่อนมิมิ แกอยู่ไหน มามามาเสกไม่ให้มั่วอ่า โอเค ว่าแต่ เอ็น พี ซี อยู่อ่าอยู่บ้านแล้วอยู่บ้านแล้วอ่าดี เอ็น พี ซี ขายชุดง่า เงียบไปเลยนะ โอ้โหตายบ่อยบ่อยตอนนี้ รู้สึกเหมือน เอช พี ฉันลดน้อยลงเห็นไหมลูก อัปเกรดบ้าน มาเอาใส่ปุ่มใส่ปุ่ม มา หัวไปด้วย เอิ่มลงไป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 ก่อน เอิ่มเดี๋ยวค่อยไปหาของเก็บก่อน ขอฆ่ามิมี่ให้ได้ก่อนไอ้มิมี่จะไปไหน เฮ้ยดาวแล้วเราเก็บมาเก็บมาให้หมด มันเสกไม่ได้ตั้ง จริงๆอันนี้อันนี้ก็ซูมไกลอันนี้ก็ซูมไกลเกินไป มาเดี๋ยวละ เออไม่เกิดมิมิ เออ ทุบทุบทุบ อืม วางของได้แค่นี้แหละ เว้ยค่อยไปวาง หัวร้อนหงุดหงิดโอ้ยตายอี ไม่ผิดอ่าได้มาแล้วได้ครบแล้วด้วย ยอดสุด epic เลยโคตร epic เดี๋ยวเราขอลงไป เดี๋ยวขอไปอันนั้นก่อน ลงมานะฮะลงมาลงมาไอ้เฮะไอ้เฮะ ลงมา มาถึงแล้ว ครับได้แล้ว นี่อุ้ย เท่ชาเท่ชา ด่านนี้นี่ได้มาแล้วเว้ย เออคุณดีใจดีใจดีใจถึงจะออโต้แต่ไม่ได้ก็เหอะนี่ เนี่ยเนี่ยแค่นี้ก็ได้แค่นี้ก็ดีใจแล้วเนี่ย เออ เอาของไปเก็บด้วย เอาของไปเก็บโอ้ยอย่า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  ลงไปอย่างงี้อย่าลงไปอย่างงี้ มันจะเก็บ เนี่ย ตบปลาเล่น มีมีอันหนึ่งเออไม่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 เราเราไม่ลงไปเราไม่ลงไปละ เนี่ย เก็บเอาไว้ก่อนไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่ใช่ตรงนี้เอาใช่ใช่ใช่ รอให้ได้ครบอีกสี่อันปุ๊บเราก็จะสามารถทำอีเวนต์ก็บินได้ละอาจจะ มาได้ไงมาได้ไงมาได้ไงเรา นี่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  นี่โอ้ยนี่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  นี่ ดบของไม่ดบด้วย อุ้ยอุ้ยตกใจหมด นี่นี่นี่ แน่แน่แน่อยากกินฉันเหรออยากกินฉันเหรอ โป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 โอ้ยเด็กกินมานาแล้วเกิน กินมานามาก มีไหมฮะ เกมมันเฮงซวยมาก อืมอืมนี่ฟัน ฟันไปฟัน ฟันเรียบร้อย ไม่ได้ของก็ไม่เป็นไรช่างมันนะ โอเคก็สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม อี พี หน้าเราจะลงไปในนรกกันนะครับผม ทีนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผม บ๊ายบาย